วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับมือถือรุ่นใหม่จากค่าย Xiaomi ครับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานการชาร์จไวนะครับจากตัวหัวชาร์จตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเรื่องของสเปคเครื่องนะครับที่เขาจัดมาให้เราแบบเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่รองรับ ห้าจี นะเท่านั้นไม่พอนะครับมันยังสามารถที่จะเล่นเกมนะครับดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยทำได้หมดนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับตัวนี้ก็ให้มาความละเอียดสูงสุดนะครับกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับใครที่จะซื้อไปถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอผมว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ได้สเปคขนาดนี้เนี่ยตัวกล้องที่เขาใส่มาให้เนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับมือถือรุ่นใหม่จากค่าย Xiaomi ครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Redmi สิบ ห้าจี นั่นเองเย้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นต่อยอดนะครับมาจากเจ้าตัว Redmi สิบ นั่นเองนะโดยที่ตัวนี้เนี่ยอัปเกรดนะครับให้สามารถใช้งาน ห้าจี ได้นั่นเองนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ารูปร่างฟังก์ชันนะฮะแล้วก็การใช้งานต่างๆจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้นะครับตัวที่เราได้มารีวิวนี้นะครับก็จะเป็นตัวความจุ หก นะครับแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะครับก็คือสีเขียวสีฟ้าสีเทาแล้วก็สีเงินนะความจุของเขานะครับจะมีด้วยกันสองความจุก็คือ สี่ทับหกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็ หกทับหนึ่งสองแปด ตัวที่เรารีวิววันนี้นั่นเองนะโอเคอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าต่างตัวกล่องนะครับเรามาแกะกล่องกันเลยเปิดกล่องมานะครับก็เจอนี่เลยมีตัวนี่นะครับเข็มจิ้มซิมนะครับตัวนี้ให้เรานะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานแล้วก็ เคสซิลิโคนใสนั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังมีแถมมาให้เหมือนเดิมนะ ถัดมานะครับก็จะเจอตัวเครื่องของเรานะครับนี่ตัวเครื่องของเราก็จะเป็นสีเทาดำนะครับสี grey นะเนี่ยจะเป็นออกคล้ายสีดำนะดำเข้มๆเทาเข้มๆนะครับโอเคแล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับที่เป็น Type A to Type C ให้เรานะครับหนึ่งอันนะครับนี่นะครับแล้วก็ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จให้เรานะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปล่อยไฟสูงสุดได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับแล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานการชาร์จไวนะครับจากตัวหัวชาร์จตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้นะก็มาพร้อมกับเจ้าตัวชิปเซ็ตนะครับ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อยนะครับ ห้าจี นะเทคโนโลยีของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นาโนเมตรนั่นเองนะครับกล้องเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับสำหรับตัวกล้องหลักนะครับเป็นกล้อง สอง ตัวด้านหลังนะแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับแล้วก็ผลิตจาก Gorilla Glass นั่นเองนะครับผมอัตราการ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับเป็นแบบ Adaptive Sync นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไว สิบแปด วัตต์นะครับแล้วก็แน่นอนในกล่องเนี่ยแถมหัวชาร์จนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองแกะนะครับดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับนี่ปึ๊บนี่นะครับตัวเครื่องก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้มันดูเหลี่ยมขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจับแล้วรู้สึกถนัดมือมากขึ้นนะครับตัวนี้การดีไซน์ผมว่าโอเคเลยนะแล้วก็ฝาหลังเขาก็จะเป็นแบบกึ่งๆเงาๆด้านๆนะครับเพราะว่าตัวลายเส้นเนี่ยเขามี texture นะครับทำให้เราเวลาจับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ลื่นด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญ ไม่มีรอยนิ้วมือขึ้นครับอันนี้คือเจ๋งมากนะครับสำหรับตัวเครื่องด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับอยู่ที่ข้างบนนี้นะครับเป็นจอแบบ Dot Display นะครับหน้าจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับ Full เอช ดี Plus นะครับอัตราการ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องหลักนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นการวัดความลึกนะครับก็คืออยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวแฟลชนะครับอยู่ตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Redmi นะครับเขียนว่า ห้าจี ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกโลโก้ต่างๆของ Xiaomi นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกับตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้สองซิมนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมใส่ได้สองซิมแล้วก็หนึ่ง memory card นะครับด้านบนนะครับก็จะมีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้นะครับแล้วก็ตัว ไอ อาร์ Buster นะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีไมโครโฟนนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ตัวลำโพงนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวเคสที่เขาแถมมาให้นะครับว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยตัวฝาหลังเนี่ยมันปิดกล้องดีหรือเปล่านะ โอเคก็ อ่าปิดอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังแบบแค่นี้โดนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังนูนไม่มากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว เคสนะครับที่เขาแถมมาในกล่องนะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เคสตัวนี้เนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับเรื่องของตัวเลนส์กล้องหลังนะครับว่าอาจจะโดนขูดขีดได้นะครับอันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงต่อมานะครับเราก็มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ใช้งานนะครับเป็นเมนูไทยปกติทุกอย่างนะครับ Android ก็รันอยู่บนเวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ อยู่ที่เวอร์ชันสิบสามนะ เนี่ยครับความจุนะครับก็อยู่ที่แรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับนี่ใช้ไปแล้วสามสิบแปดกิกนะครับอันนี้ผมก็โหลดเกมต่างๆอะไรไว้แล้วด้วยนะการสัมผัสและการพิมพ์นะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับเนี่ยการทดสอบ การพิมพ์ โอเคนี่ฮะก็แม่นยำดีนะครับพอใช้ได้เลยในส่วนของการปลดล็อกนะครับเราก็สามารถปลดล็อกได้ด้วยใบหน้าก็ได้นะครับหรือจะสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเราก็ เข้ามาที่เมนูการล็อกหน้าจอนะครับผมนี่นะฮะหน้าจอแล้วรหัสผ่านแล้วก็ล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองแอดให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวลองทดสอบดูว่าใช้งานได้ขนาดไหนนะครับ อ่าคราวนี้เราก็เอามือนะครับมาแตะนะครับที่ตัวสแกนลายนิ้วมือได้เลย อ่ะเรียบร้อยครับผม แล้วก็อันนี้เป็นการสแกนใบหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะสแกนเข้าไปให้ดูด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยคราวนี้เรามาปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก่อนนะครับหนึ่งครับฟึบติดเลยเห็นไหมหนึ่งครับฟึบอ่าแล้วเกิดเราต้องการปลดล็อกด้วยใบหน้าล่ะครับอ่ะเราปิดอย่างนี้อยู่นะครับ ลองเปิดขึ้นมา อย่างนี้ปุ๊บมาเห็นไหมกดเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันเห็นหน้าผมนะครับเดี๋ยวผมลองปลดล็อกฟึบอย่างนี้นี่เห็นไหมเป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับเห็นปะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกแบบนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะครับต่อมานะครับเราดูการใช้งานนะครับเกี่ยวกับด้านการฟังเพลงดูหนังกันบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะทดสอบจาก YouTube นะครับนี่ช่องเรา Thai Superphone นะครับฟึบแบบนี้อ่าแล้วเราก็กดดูเลยครับ
ดูนะครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
โอเคตัวลำโพงนะครับผมฟังก่อน
ตัวนี้นะครับถือว่า
โอเคลำโพงดังมาจากด้านล่างนะครับด้านเดียวนั่นเองนะครับ
ทางไทยเนี่ยทำออกมาแล้วนะแล้วตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับราคาดีไซน์นะครับและที่สำคัญเนี่ยการแจ้งเตือนภาษาไทยของเขาเนี่ย
นี่ ให้ดูเรื่องของจอนะครับฟึบ ขยายใหญ่ได้ โอ้โห คือเสียงเขาโอเคอยู่แล้วนะครับเสียงลำโพงตัวเดียวแต่ดังพอสมควรเลยนะแล้วก็นี่ฮะเรื่องของหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดแจ๋วเลยนะ
ร้อยเก้าสิบบาทฟังไม่ผิดนะครับได้วัสดุ
โอเคเลยนะครับอ่าประมาณนี้ลองฟังเสียงดู
ภาษาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะได้เรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นานถึงประมาณ สิบถึงสิบห้าวันเลยนะครับใช้งานได้แบบค่อนข้างครบเลยนะ
โอเคไหม ผมว่าโอเคเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการดู YouTube นะครับการฟังเพลงต่างๆนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ Netflix กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดการ์ตูนให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ Netflix ก็ดูได้นะครับภาพเป็นไงนะครับก็เร็วนิดนึง ฟึบนี่นะครับดูได้แบบเต็มจอแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องนารูโตะใช่ไหม โอเคนะก็สำหรับการดู Netflix นะฮะหรือว่าการดู YouTube ต่างๆผมว่ารุ่นนี้ทำได้โอเคอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับใครที่จะซื้อไปดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้เจ้าตัว Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้ได้นะครับในส่วนของตัวแอปอื่นๆนะครับเราก็สามารถโหลดได้จาก Google Play Store เลยนะครับสามารถโหลดแล้วก็นำมาใช้ในเครื่องนี้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ และในส่วนของตัวหน้าจอนะครับตัวนี้ผมบอกไปแล้วเนาะว่ามันสามารถที่จะใช้นะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยสูงสุดได้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเราก็สามารถมากดตรงนี้ครับอัตราการ refresh rate นะครับนี่เราก็ปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับตัวเครื่องก็ทำการปรับนะครับเวลาที่มีตัวโปรแกรมไหนเนี่ยที่มันสามารถใช้นะครับอัตราการ refresh rate เนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้เขาก็จะปรับฟืบขึ้นไปให้ถึง เก้าสิบ ให้อัตโนมัตินะแล้วเกิดแอปไหนเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ หกสิบ นะครับเขาก็ทำการปรับให้เราแบบ auto นะครับตัวนี้ก็คือข้อดีคือทำให้มันประหยัดไฟนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะทำการเปิดค้างไว้เลยนะครับไม่ว่าแอปไหนก็ตามต่อให้มันใช้ดันได้แค่ สามสิบ มันก็จะเปิด เก้าสิบ ตลอดทำให้แบตเตอรี่มันลดไวนะครับแต่ Xiaomi เนี่ยเขาทำการปรับปรุงนะครับซอฟต์แวร์มาอยู่แล้วให้มันทำการตรวจสอบแล้วก็เลือกแบบ auto ให้เราได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่กล้องถ่ายรูปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะด้านหน้าก็มีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาลองที่กล้องด้านหน้าก่อนดีกว่า อ่าหนึ่งสองสาม ไอ้กล้องกล้องสวยนะเนี่ยโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองภาพคนดู หนึ่งสองสาม เฮ้ยกล้องหน้าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอทีเดียวเลยให้ดูนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ ของตัว Redmi สิบ ห้า จี นะ ตัวนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไหม เราไปดูกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นกล้องหน้าปกตินะครับ ผมว่า กล้องหน้าเขาโอเคนะ กล้องตัวนี้ดีเลยไม่น่าเกลียดนะครับ เพื่อนๆถ้าแบบ จะซื้อไปใช้กล้องเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบโหมด Portrait นะครับ ก็จะเห็นการตัดเส้นนะครับที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เออแต่สีภาพโอเคนะผมชอบนะ คราวนี้เรามาดูวิดีโอกันบ้างนะครับว่าจะมีเสียงเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ ของตัว Redmi สิบ ห้าจีนะตัวนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ
โอเคนะ
เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ
คือ
โอเคไหม
เสียงดังฟังชัดนะครับ
เราไปดูกันนะครับ
ก็คือตัวไมค์นะครับของเขาเนี่ยดูดเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวก็ตามนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะดังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกล้องหน้าเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ ตัวนี้เขาให้ความละเอียดนะครับมามากถึง ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยให้มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือตัววัดเซนเซอร์ชัดตื้นนะครับหนึ่งอัน ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ กับอีกตัวนึงก็คือกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้ก็มีมาให้ครบนะครับ เอช ดี อาร์ นะครับ เอ ไอ นะครับ พวกนี้เราก็สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ เนี่ย auto เราก็เปิดแบบนี้นะครับ เปิดปิดแฟลชนะครับ แล้วก็นี้เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนกับของ Xiaomi ทั่วๆไปเลยนะ เราก็สามารถที่จะมากดการตั้งค่าพวกนี้ดูได้นะครับ ใส่ลายน้ำ ต้องการใส่หรือเปล่าเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้กดใส่นะครับ อ่ะ เรามาลองถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็ ขออนุญาตถ่ายตัวนี้เดี๋ยวฟึบ อ่า เดี๋ยวผมลองถ่ายใกล้ๆให้ดูด้วยนะครับ ฟึบ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็ลองถ่ายเป็นวิดีโอนะ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับ ผมจะตัว Redmi สิบ ห้า จี นะครับ ผมจะทดสอบโดยการโฟกัสเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม ต้องกดไหม อ่า ต้องกดนะครับ ให้มันโฟกัสให้เรา โอเค ก็โฟกัสถือว่า พอไวพอสมควรนะครับ เนี่ย กดฟึบก็โฟกัสเลย กดฟึบโฟกัส อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงที่ได้นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ หมุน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 นี่นะ โอเค ลองดูครับ อ่ะ เราก็มาไล่ตั้งแต่ตัวรูปภาพนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวภาพของตัวกล้องหลังนะครับ โดยส่วนตัวก็ถือได้ว่า โอเคนะ เนี่ย คราวนี้เรามาดูที่ตัวกล้องวิดีโอกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับ ผมจะตัว Redmi สิบ
นี่เห็นไหม
ห้า จี นะครับ ผมจะทดสอบโดยการโฟกัสเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม ต้องกดไหม อ่า ต้องกดนะครับ ให้มันโฟกัสให้เรา
อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดนะครับ ตัวหน้าจอของเราเนี่ยให้มันเลือกนะครับ จุดโฟกัสได้ด้วยนะครับ ส่วนการโฟกัสของเขานะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างจะไวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi สิบ ห้า จี ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการทดสอบการเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็ ทดสอบ อาร์ โอ วี นะครับ ผมก็เปิด frame rate นะครับ นี่เปิดสูงเลยนะครับ แล้วก็เปิดเค้าโครงเอฟเฟกต์หมอกอ่ะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ frame rate ตอนนี้ได้อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูว่า เฮ้ยอ่าท่านลุง เฮ้ย first blood ไปสิครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งก็ตอนนี้ผมอัดไปเล่นไปอยู่ด้วยนะครับ frame rate ก็นิ่งๆอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะ แต่เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะที่แบบบวกเยอะๆนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ เออ อันนี้ผมไม่รู้เล่นกับบอทหรือคนนะเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย โอเคครับสำหรับตัวนี้ frame rate นิ่งมากนะครับ ผมว่าเอาไปเล่นใครที่แบบจะซื้อไปเล่นเกมนะ อาร์ โอ วี นะเฮ้ยได้เลยนะครับ เรียบร้อยตายไปเลยไป โอเคนะครับสำหรับ frame rate นิ่งมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็การบังคับทิศทางต่างทำได้ดีนะครับ อันนี้ผมก็ ฆ่าไปหกแล้วนะนี่ไงไม่อยากจะคุย ไม่รู้เล่นกับบอทปะเนี่ยเล่นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่บอทนะ มามาลุยลุยครับ อืมอืมอืม ตายเลย ฮ่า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  ไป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 เพื่อนเอา โอเคครับ ก็สำหรับเกม อาร์ โอ วี ก็เล่นได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเกม Call of Duty กันดีกว่านะครับ ใช้ได้ฮะ ลื่น คือ ซี พี ยู ตัวนี้มัน ผมว่ามันค่อนข้างที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ กากเองนะครับ <laughs> เออ แต่การบังคับทิศทางต่าง โอเคครับ ดีเลยนะครับ มันตุ๋ยเราได้ไงเนี่ย เราจัดการมันคืน เฮ้ย ตกใจเพื่อนโธ่ เขายิงกันตรงไหนล่ะ อืม เขาหัวไปดิครับ ตูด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 สามน่ะ สามน่ะ ตุ่ม โอ้โห ได้ไหม แหม่ โอ้โอ้โห ตายเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty นะครับ ถือว่า โอ้ไม่โดน ถือว่าลื่นนะฮะ ลื่นเลย เล่นดีนะครับ สบายๆเลย โอเค ก็สำหรับเกม Call of Duty นะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเล่นได้ลื่น ลื่นมากๆนะครับ อันนี้โอเคเลยนะครับ ใครที่จะซื้อไปเล่นเกมนะ ผมว่า Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ขนาดแบบอัดไปเล่นไปนะภาพยังโอเคไม่กระตุกเลยนะครับ ครับแล้วก็มาสรุปนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็จะมีความจุทั้งหมด สอง ความจุนะครับ ความจุแรกก็คือ สี่ทับหกสิบสี่ นะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และอีกหนึ่งความจุนะครับก็คือ หกทับหนึ่งสองแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสองเก้าเก้า นะครับ เป็นมือถือ ห้าจี ที่ราคาถูกมากๆนะครับ อันนี้ขอ confirm เลยว่าเขาให้มาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของสเปคเครื่องนะครับที่เขาจัดมาให้เราแบบเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่รองรับ ห้าจี นะ เท่านั้นไม่พอนะครับ มันยังสามารถที่จะเล่นเกมนะครับ ดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยทำได้หมดนะครับ และที่สำคัญการเล่นเกมเนี่ยจากที่เราทดลอง อาร์ โอ วี แล้วก็ Call of Duty เนี่ยลื่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะ อาร์ โอ วี นะครับ เปิด frame rate สูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้เลยนะครับ ถือได้ว่านิ่งมากๆนะครับ รวมถึงการบังคับทิศทางต่างๆเนี่ยทำได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาความละเอียดสูงสุดนะครับ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์แบบสองกล้องนะ อันนี้ก็ถือได้ว่าถ่ายภาพได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะกล้องหน้านะครับ ที่ผมมองว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมทดสอบไปให้ดูนะ ตัวกล้องหน้าเขาถ่ายออกมาแล้วแบบ คือถ่ายออกมาแล้วมันดูดีอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เออ คือจะบอกว่าไงอ่ะ ภาพมันเนี่ย ภาพมันสว่างเนาะ แล้วก็ องค์ประกอบต่างๆ สีเนี่ยมันทำออกมาได้แบบ ชัดเจนสวยงามนะครับพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะใครที่จะซื้อไปถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอผมว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือไม่ติดเลยกล้องโอเคนะครับกับระดับราคานี้นะคือเพื่อนๆอย่าไปเทียบกับตัวที่มันแพงๆมากๆนะครับแล้วก็ได้สเปคขนาดนี้เนี่ยตัวกล้องที่เขาใส่มาให้เนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้เจ้าตัว Redmi สิบ ห้าจี ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับใครที่สนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไปด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย